สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนมิถุนายน 2566 คลิปนี้จะตัดเวลาตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมของทุกปีใช้ดูได้ทั้งราศีกุมกับชาวลัคนากุม ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือน พฤษภาคม 2566 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนมิถุนายนเนี่ย คือคุณมีเกณฑ์จะถูกหวยนะ แต่มันเป็นทุกขลาภ เพราะว่า เหมือนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนมาแบบฟุกๆเหมือนแบบ คือดวงดีมีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ที่ จะได้เงินก้อนแบบฟุกๆ แต่หลังจากที่ได้เงินก้อนนี้มาเนี่ย มันเหมือนกับมีเรื่องที่จะต้องเสียมันไป เช่น วันนี้ได้ 30,000 อะ พอหลังจากนั้นอะมันมีเรื่องที่จะต้องจ่าย มีปัญหาเข้ามาทำให้ต้องจ่ายออกไป แต่เอ๋มองดูจาก ในไพ่เนี่ย เอ๋คิดว่าคุณอาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะ ถ้าไม่เสียเงินค่าซ่อมบ้าน ก็เสียเงินให้ญาติหรือไม่ก็ลูกไม่สบาย ผัวป่วย คุณอาจจะได้เงินมาก้อนหนึ่งอะ แต่มันก็มีเรื่องที่ต้องเสีย จะมีเพื่อนเก่าอะที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะติดต่อมาเลยแหละ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณน่ะ จะไม่เจอคนที่ทำให้คุณเดือดร้อนอีก คนที่เป็นศัตรูคุณ คนที่คิดร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณเดือดร้อนน่ะ เขาจะดวงตกหนักมาก และการที่เขาดวงตกหนักมากเนี่ย มันก็ทำให้เขาเนี่ย จะไปแบบพ้นจากชีวิตคุณน่ะ เหมือนคนที่เป็นศัตรูคุณเนี่ย เขาจะพ่ายแพ้ด้วยบารมีของคุณเนี่ย เหมือนเขาจะไป แต่ดูจากไพ่ชุดนี้เหมือนคุณน่ะจะถูกนินทานะ คุณจะถูกนินทาเกี่ยวกับว่า คุณจะถูกนินทาในเรื่องเงินเงินทองทอง คุณจะถูกนินทาในเรื่องการเงิน ธุรกิจการงานของคุณน่ะ มันจะมีความก้าวหน้า และธุรกิจของคุณเนี่ย มันจะไปถูกตาต้องใจผู้หลักผู้ใหญ่อะ คุณมีเกณฑ์น่ะ อาจจะได้เข้าวงการบันเทิงก็ได้นะ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมบางท่านน่ะ คุณมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียง จะได้เข้าวงการบันเทิง อาจจะได้เป็นเซเลบ มีเกณฑ์เกี่ยวกับงานทางด้านวงการบันเทิงอ่ะ เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นพิธีกร หรืออะไรสักอย่างอ่ะ จะเป็นงานที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงอ่ะ ส่วนคุณ คนที่เอาเปรียบคุณเนี่ย คนที่ทำให้คุณเดือดร้อนเนี่ย เขาจะพ่ายแพ้ไป คุณน่ะโดนคนนินทานะ ใบเนี้ย แต่จะเกี่ยวกับเรื่องแบบ เกี่ยวกับเรื่องงานที่คุณทำอ่ะ คือเหมือนมีคนนินทาคุณในเรื่องที่คุณ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานแล้วก็เงินของคุณน่ะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณน่ะจะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน ไม่ยุ่งกับใคร สันโดษไม่ยุ่งกับใคร ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน ไม่ยุ่งกับใคร และหาเงินได้เยอะด้วย คุณจะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านและทำงานแล้วก็ได้เงินเยอะ สุขภาพของคุณที่อ่อนแอจะแข็งแรงขึ้น ถ้าหากคุณแต่งงานแล้วนะ ไพ่ใบนี้แปลว่าจะตั้งครรภ์ได้ลูกสาว มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติ หรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ การท่องเที่ยว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติ หรือได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ จะสมหวังนะ จะสมหวังในความรักนะ สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย มีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ คนคนนี้ เขาเป็นคนนิสัยดี เป็นคนรักความก้าวหน้า เป็นคนที่ฐานะทางด้านการเงินเขาดีกว่าคุณ สาวโสด หนุ่มโสด มีเกณฑ์ได้เนื้อคู่เป็นคนต่างชาติ คนคนนี้เป็นคนที่การศึกษาดี เป็นคนทำมาหากินเก่ง ฐานะทางด้านการเงินดีกว่าคุณ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ผลประโยชน์ มีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญของฝากจากคนรัก มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ท่านจะสมหวังในความรักนะ ท่านมีดวงจะได้ของขวัญของฝากจากคนรัก เอ๋ว่าราศีกุมเอ๋ว่าดวงดีนะ ถือว่าดวงดี อาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินน่ะ เสียเงินค่าซ่อมบ้าน เสียเงินค่าซ่อมรถ แต่อย่างอื่นน่ะดี เนี่ย มีเกณฑ์จะมีชื่อเสียง มีเกณฑ์ได้เข้าวงการบันเทิงนะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นด้วย มีเกณฑ์ได้มรดก มีเกณฑ์ได้มรดก จะสมหวังในความรัก บทสรุปเลยนะ ชาวราศีกุมภ์ ในเดือนมิถุนายน 2566 ท่านจะสมหวังในความรัก มีเกณฑ์ที่จะได้มรดก มีเกณฑ์ที่จะได้มรดก มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเรียนต่อ จะมีชื่อเสียงโดดเด่นในสายงานความทะเยอทะยานอะความทะเยอทะยานในใจคุณน่ะ จะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงาน แต่จะมีคนอิจฉาเยอะ ความทะเยอทะยานที่คุณมีในจิตใจเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณกำลังทำอยู่แต่สิ่งเนี้ยมันก็ทำให้คุณน่ะเดือดร้อนได้เหมือนกันเพราะว่าคือบางคนน่ะเขาก็ไม่เข้าใจคุณไง คือเหมือนกับว่าบางคนน่ะเขาก็ไม่เข้าใจคุณบางคนเขาก็เข้าใจคุณบางคนเขาก็มองว่าคุณน่ะไม่ดี ไม่ดี แต่จริงๆแล้วอ่ะการที่คุณน่ะมีความทะเยอทะยานในระดับเนี้ยมันเกิดจากการที่ว่าคุณน่ะ ตกผลึกทางความคิด เหมือนกับว่าชาวราศีกุมอ่ะดวงดีนะแต่จะมีคนนินทาว่าร้ายเยอะ มีคนนินทาว่าร้ายเยอะเพราะว่าคุณอ่ะเปลี่ยนไปเมื่อก่อนอ่ะคุณเป็นคนที่แบบไม่เห็นแก่เงินอ่ะ ใครมายืมเงินก็ให้เป็นคนใจดีอ่ะแต่หลังๆเนี่ยคุณ เห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด นั่นเพราะว่าคุณรู้แล้วไงว่าสิ่งที่คุณต้องการอ่ะคือเงิน คือคุณอ่ะจัดลำดับความสำคัญในชีวิตน่ะก็คืออันดับหนึ่งอ่ะเงิน เพราะว่าดูจากไพ่ชุดนี้เหมือนคุณน่ะไม่ได้ซีเรียสเรื่องความรักนะเพราะคุณคิดว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะคือคุณอยากจะมีเงินเยอะๆแค่นั้นเองส่วนเรื่องความรักเนี่ยคุณมองว่าคุณเป็นคนไม่ค่อยมีดวงเรื่องความรักแต่เท่าที่ดูจากในไพ่เนี่ยเอ๋มองว่าคือราศีกุมมีเกณฑ์จะได้แฟนต่างชาตินะแล้วก็เป็นคนฐานะทางด้านการเงินมั่นคงด้วยอาจจะเป็นสาวแก่แม่ม่ายก็ได้มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นพ่อม่าย มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายสาวแก่หนุ่มแก่อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่เหมือนคุณอะจะแบบ คือคิดแต่แบบอยากจะได้เงินมากกว่าแล้วก็เหมือนกับคุณกำลังวางแผนเหมือนกับว่าคุณอะเหมือนกำลังวางแผนที่จะเล่นหุ้นหรือหมุนเงินอะไรสักอย่างนะคือราศีกุมเนี่ยเหมือนคุณกำลังวางแผนที่จะหาเงินจากการเล่นหุ้นการหมุนเงินการเล่นแชร์การเล่นหุ้นการหมุนเงิน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีค่ะเพราะดูแล้วก็เป็นแค่ว่าคุณอะเครียดเรื่องการเงินมากกว่า เรื่องความรักเนี่ยคุณไม่สนใจแล้วไงเพราะคุณคิดว่าคุณอะ ผิดหวังเรื่องความรักมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสนใจเรื่องการทำงานดีกว่า ก็ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้นเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปท่านที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกขอความกรุณาช่วยกด Subscribe แทนค่าครูด้วยค่ะขอให้ทุกท่านโชคดี